Second Chance Love รักครั้งที่สอง บทที่1การกลับมาของคีแรน เอเดน เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างของสำนักงานบนตึกสูงใต้ร่มเงาของความสำเร็จทางธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นมากลับมีเพียงความว่างเปล่าในหัวใจข่าวการกลับมาของคีแรน แฟนเก่าที่เขาเคยรักสุดหัวใจและเคยทำผิดพลาดจนต้องเลิกรากันย้อนกลับมาทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวอีกครั้ง เขากลับมาเพื่ออะไร เอเดนถามตัวเองพลางยกแก้วกาแฟขึ้นจิบความทรงจำเกี่ยวกับคีแรนที่เคยเล่นกีตาร์ใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะยังแจ่มชัดในความคิดแต่ครั้งนี้คีแรนกลับมาในฐานะครูสอนดนตรีประจำโรงเรียนที่เอเดนสนับสนุนทุน เอเดนตัดสินใจไปเยี่ยมโรงเรียนเขาบอกตัวเองว่าเป็นเพียงเรื่องงานแต่หัวใจเขากลับเร่งจังหวะเมื่อเห็นคีแรนอีกครั้งร่างสูงที่คุ้นเคยกำลังยิ้มให้เด็กๆอย่างอ่อนโยนเสียงหัวเราะและความอบอุ่นนั้นเหมือนเป็นภาพสะท้อนของอดีตที่เอเดนอยากย้อนคืนความคิดถึงที่เก็บกดไว้ถูกปลุกขึ้นมาใหม่เขาสงสัยว่าคีแรนยังจำความทรงจำระหว่างพวกเขาได้หรือไม่และความรู้สึกนั้นยังคงอยู่หรือเปล่า ในช่วงพักคีแรนเดินผ่านไปโดยไม่ได้สังเกตว่าเอเดนกำลังมองเขาอยู่เอเดนลังเลว่าจะทักทาย หรือไม่ก่อนจะตัดสินใจถอยกลับโดยยังไม่ได้พูดอะไรความหวั่นไหวและความกลัวว่าอาจถูกปฏิเสธ ยังคงเกาะกินใจเขาอย่างหนัก บทที่2การพบกันที่ไม่คาดฝัน ในห้องซ้อมดนตรีเสียงเปียโนจากปลายนิ้วของคีแรนลอยอบอวลไปทั่วห้องเอเดนเปิดประตูเข้ามาเบาๆเขายืนฟังเงียบๆอยู่ที่มุมห้องเพลงที่คีแรนเล่นคือเพลงที่ทั้งสองเคยแต่งร่วมกันสมัยยังรักกัน คีแรนหยุดเล่นเมื่อสังเกตเห็นเอเดนเขาหันมาสบตากับอดีตคนรักความเงียบงัน ที่เต็มไปด้วยคำถามระหว่างกันกินเวลาชั่วใจก่อนที่คีแรนจะเอ่ยคำพูดแรกออกมา ไม่คิดว่าจะเจอนายที่นี่คีแรนเอ่ยเสียงเรียบแต่ในตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ฉันแวะมาดูโครงการ และเห็นนายเล่นเปียโนเอเดนตอบอย่างประหม่าเขาไม่เคยคิดว่าคำพูดง่ายๆจะยากขนาดนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าคีแรน นายดูเปลี่ยนไปเยอะนะคีแรนเอ่ยก่อนจะลุกขึ้นยืนท่าทางสงบนิ่งแต่เอเดนรู้ดีว่าคีแรนกำลังปิดบังความรู้สึกบางอย่าง เอเดนรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปใกล้เขาสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆในตัวคีแรน ที่ไม่เคยเปลี่ยนเช่นวิธีที่เขาขมวดคิ้วเวลาครุ่นคิดหรือรอยยิ้มบางๆที่ยังคงมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย นายสบายดีไหมเอเดนถามขึ้นแม้จะรู้ว่ามันเป็นคำถามธรรมดาแต่สำหรับเขามันกลับเต็มไปด้วยความหมายคีแรนพยักหน้าช้าๆแต่ไม่ได้ตอบอะไรเพิ่มเติมทิ้ง ให้เอเดนจมอยู่กับความสงสัยและความคิดถึงที่ท่วมท้น บทที่3แผลเก่าที่ต้องเผชิญ ในเย็นวันนั้นเอเดนตัดสินใจโทรหาคีแรนเพื่อขอนัดคุยความกังวลว่าคีแรน อาจปฏิเสธกัดกินใจเขาแต่ความต้องการที่จะคลี่คลายสิ่งที่ยังค้างคาในหัวใจผลักดันให้เขากดโทรออก เราต้องคุยกันฉันไม่อยากให้มันค้างคาแบบนี้อีกเอเดนพูดตรงๆในโทรศัพท์ คีแรนเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบได้เจอกันที่ร้านกาแฟใกล้โรงเรียนพรุ่งนี้ เมื่อทั้งสองนั่งเผชิญหน้ากันในร้านกาแฟเอเดนรู้สึกเหมือนทุกคำพูดในใจเขาถูกขังไว้คีแรนเป็นฝ่ายเริ่ม เอเดนนายต้องการอะไรจากฉัน คีแรนถามตรงๆน้ำเสียงแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าจากอดีต ฉันแค่อยากขอเริ่มต้นใหม่ เอเดนตอบอย่างยากลำบากเขามองเข้าไปในดวงตาของคีแรน ที่เต็มไปด้วยร่องรอยของความเจ็บปวดและความระแวดระวัง นายคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นหรือหลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้น คีแรนถามด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เอเดนส่ายหน้า ฉันรู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ฉันอยากพยายามเพราะฉันยังรักนาย คีแรนหลบตาเขาพยายามปกปิดความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นอีกครั้งในใจทั้งโกรธ ทั้งอ่อนล้า และทั้งหวังว่าบางทีโอกาสครั้งที่สองอาจไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เสียงฝนเริ่มตกกระทบกระจกหน้าร้านเอเดน ยื่นมือออกไปแตะมือของคีแรนเบาๆ เป็นสัญญาณของความจริงใจคีแรนมองลงไปที่มือนั้น ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาเอเดนอีกครั้งดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยนจากความระวังเป็นความอ่อนโยนที่เอเดนจำได้ดีทั้งสองนั่งเงียบไปครู่หนึ่งแต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความหวังใหม่ที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า